ครับ โอเคตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนเซิร์ฟอะไรวะMpocket นะฮะ โอ้โห นี่นะแอดเอาแอดอยู่นี่นะเอาใส่ชุดเกราะ diamond อยู่ โอเค ผ่านแล้ววะ ก็แหลกมาก แหลกนะฮะแหลกต้องสักครู่นึงมันแหลก โอ้ยรอสิครับ เฮ้ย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  โอเคสวยพอสมควร แล้วบ้านผมอะ ไปบ้านผมไปไหน เอาของผมอะ เฮ้ย เหี้ยวะ เฮ้ยนี่ลูกเฮ้ยเก็บแม่งเลย เก็บไม่ได้ใช่ไหม นี่เป็นถนน นะครับ โอ้ยแหละโคตรเลยเครื่องกะ โฮมอบโอ้ นี้ รักหนุนโอ้ย อะไรแวะ มีสวนน้ำหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่น สร้างเร็วจังวะ โอ๊ยแหลกอะช่วยด้วยแหลก แหลกแหลกโอ้ค้างเลยล่ะไม่ใช่แหลก โอ้ย โอ้ถ่ายคลิปมันก็อย่างนี้นะมันแหลก เดี๋ยวดูก่อนอะไรเนี่ยเอ้า จะดูเว้ย เชิญครับเกียนแบนนะ ห้ามเกียน เชิญครับ อ๋อ โอม โอมโอมเป็นส่วนน้ำเหรอ แปะ เฮ้ยโดนแม่ง ทำไม โอ้ ถ้าถามว่า มีบ้านไหมไม่มีอ่ะ ไม่มีบ้านเลย ผมเพิ่งเล่นใหม่ นะครับ ซึ่งโอ้ชิบหาย ซึ่งเราไม่อันนั้นหรอก เดี๋ยวไปดูรอบๆของเซิร์ฟเลยดีกว่า ผมอบแน่ๆอย่างเงี้ย นี่เป็นอะไรอ่ะ โอ๊ยแหลกแยะโอ้ยเสียงจริงๆเลย โอ้ เฮ้ยตัดแล้วเหรอ ผมตัดมันตัดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว ตอนแรกผมเล่นมันตัดไม่ได้ พอเห็นแหลกนิดนึงแล้วก็เครื่องหกกะ โอเคตัดตรงไปตรงนี้ พอ กว่า งั้นคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคบ๊ายบายวิฮิว ต้องออกก่อน